ยยกูจมมดิแคมบด้แคมโคตรแม่มเ,เนี่ยโอ้ข้างมา,าตำรวจสามตัวมาวินล้วนเก่งแย่เลยท่านเดียวหนึ่งต,ตัวอย่าน,น,น,นะเหมือนมันจะไปอู่อะเออไปอู่แล้วสี่ตัวมาวินหมด,หมด เขาไม่เดินไม่ได้วะอยู่ในบ้านเดียวตัวนึงได้ยังสวยมันดันกำไยแล้วมีไปหน้าบ้านมีไปหน้าบ้านเลยเออดันหน้าบ้านเลยป่าไปแล้วป่าไปแล้วเออมันเข้าข้างบ้านแล้วเขข้้้าาางบน ตะหมเมดมดดูด okay, oh, sure, no, so? oh. like oh. ีดดูดีดนอกบ้านมีอีกระวังกเดี๋ยวเดพี่ถึงบ้านแล้วถึงบ้านแล้วนนเตนน้องหน่อยอยู่ไหนน้องมาไหนน้องมไหนน้องในบ้านะทไมเว้หน่อยเอาหูไดมถูกซะในกูเดียว ร้อนแล้วเดี๋ยวมึงเดี๋ยวเดีวยนักหนาวไอ้คนเดิมาเ้ยเอาฟาฟมัสตัเดิมเลบ้านหาวอ่ะตนแผมจะออกไปยิงแม่งแล้วแม่งมาหลังบ้านมาแล้วหลัง้ามาแล้ว บ้านเพื่อนเราเพื oh. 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 <sh arp inhale> oh. um, ่อนนี่วะกับปากกติงเนาะโอ้ยของในบ้านเยอะมากพี่เหลือเก็บที่ไปเลยพี่เราคุมไม่ได้ดิโอ้ยโหตายหนึ่งแล้วเหลยสองบ้านเดียวเหลยสองยืนดักหน้าบ้านเลยแต่แต่ให้โผล่เห็นแค่ท้อง ยิงหน่อยใครอยู่หลังรถบ้านยิงยิงมาวิ่งเองมันเข้าตายโอ้แม่เกิยหลังผมอีกแล้ว <c oughs> ตายเลย <c oughs> ใช่ไหมไอ้อนู้นถุงผาดีนู้นดินเลยดินเลย